ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ของสัปดาห์ที่ห้าในเทศกาลปัสกา ฉะนั้นเวลาที่พูดถึงปัสกาทุกครั้งนั้น ขอให้พี่น้องได้ มองดูอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเครื่องหมายอย่างเช่น เราก็จะมี เทียนปัสกา ที่บอกว่าพระเยซูเจ้าเป็นแสงสว่าง และพวกเราก็จะเป็นแสงสว่างน้อยๆของพระองค์ให้คนอื่นก็ขอให้เราได้พยายามที่จะปฏิบัติต่อไปนะครับ วันนี้ในบทอ่านของกิจการคริสตสาวก เราก็จะเห็นบรรดาคริสตสาวกและผู้อาวุโส ส่งจดหมายฉบับหนึ่งไปให้คริสตชนที่เคยเป็นคนต่างศาสนา ในจดหมายฉบับนั้น พวกท่านเหล่านั้นก็ได้ สร้างความมั่นใจ ให้แก่คริสตชน ว่าการเข้าพิธีสุนัตนั้นไม่มีความจำเป็น แล้วก็ยังบอกอีกว่า พวก ท่านเหล่านั้น เขียนไว้ว่า พระจิตเจ้าและเรา ได้เห็นดีในเรื่องนี้ มันก็คงจะไม่ใช่ว่าอัครสาวกจะทำอะไรตามใจ เขาต้องสวดภาวนาเขาจะต้องหา ต้นตอของชีวิต เห็น น้ำพระทัยของพระองค์ ซึ่งไม่ใช่จะมาจัดจะให้เราเห็นแต่ต้องพัฒนาไปเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงในเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่นกว่าจะทิ้ง พิธีสุนัต ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นในศาสนา ยูดาย และทุกวันนี้ก็ทาง มุสลิมพี่น้องมุสลิมก็ยังทำอยู่นะครับแต่พวกเราได้ละทิ้งไปก็เพราะว่าองค์พระจิตเจ้าและบรรดาคริสตสาวกได้พิจารณาเห็นแล้วว่า จะไม่ต้องมีต่อไป พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่พระเยซูเจ้าได้สัญญากับบรรดาศิษย์ของพระองค์ แล้วก็ บอกว่าพระเจ้านั้นจะช่วยท่านเหล่านั้น ในการเทศสอนเวลาที่ออกไปเทศนาสั่งสอน นะครับ ก็คือพระเยซูเจ้าบอกว่า องค์พระจิตเจ้า ซึ่งเป็นพระผู้ช่วย ที่พระบิดา จะส่งมาในพระนามขององค์พระเยซูเจ้านี้นะครับ จะสอนเราทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ จะทำให้เราได้จำไว้ว่า พระองค์ได้พูดอะไรบ้างในชีวิตของพระองค์ตลอดสามปี นะครับ นี่ก็คือคำสัญญาที่ ที่ที่เด่นมากเลยทำให้พระศาสนาจักร ในรุ่นแรกนั้น ก็มั่นใจเพราะมีความช่วยเหลือของพระเป็นเจ้า ในเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาหรือการงานที่ยากลำบากทั้งหลาย เป็นต้นในการสอน คำสอนก็ดีสอน น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าก็ดีนะครับ ฉะนั้น ใน ชีวิตของพวกเราแต่ละคนนั้น ก็คิดว่า ถ้าพวกเราเอง มี พระจิตเจ้านำทาง เราก็จะมีความมั่นใจ แต่เราก็จะต้องเป็นคนของพระจิตนะครับ คือปรึกษาหารือกับพระองค์ ทั้งวัน ตลอดชีวิตของเรา เมื่อจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างหนึ่ง ถ้า พวกเราคิดว่าเราใหญ่โตพอที่จะตัดสินเองเนี่ย ก็อาจจะพลาดพลั้ง หลายครั้งก็คงจะต้องพลาดพลั้งแน่นอนเพราะมนุษย์เรานั้นมีความจำกัด มีสายตาที่ไม่ไกลอย่างที่ พระศาสนาจักรได้บอกกับพวกเราว่าในองค์พระจิตเจ้านั้น จะเป็นความถูกต้อง ก็ขอให้พวกเราได้มีความขยันหมั่นเพียรในการที่จะเดินทางไปกับองค์พระจิต ส่วนในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่าไม่มีความรักอันใดด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ ก็ ความรักที่ความรักไม่มีความรักใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการที่จะอุทิศชีวิตของตนเองเพื่อคนอื่น เป็นถ้อยคำที่พวกเราได้ยินบ่อยพอสมควรนะครับ ถ้า พวกเรามีโอกาสก็เปิดอ่านในหนังสือกิจในหนังสือพระคัมภีร์ของ นักบุญจรเนี่ยจะพูดถึงเรื่องนี้ ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่เท่ากับการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ท่านทั้งหลายเป็นมิตรสหายของเรา ถ้าท่านทำตามสิ่งที่เราสอน เราไม่เรียกท่านว่าเป็นคนใช้อีกต่อไป โลกนี้บูชาความรัก ก็แน่นอนเพราะพระผู้เป็นเจ้าเป็นองค์ความรักและคนที่รักจริงรักแท้รักบริสุทธิ์รักโปร่งใส รักไม่เห็นแก่ตัวนี่ก็คือความรัก ที่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ประทานให้แก่เรานะครับ ฉะนั้น ความรักที่ยิ่งใหญ่นั้นก็ไม่ใช่ความรักที่แฝงไปด้วยความเห็นแก่ตัวหรือว่ามีอะไรซ่อนเร้น เป็นความรักที่โปร่งใสเป็นความรักที่ บริสุทธิ์ ใน เวลาที่ผ่านมานี้ก็มี ที่กรุงโรม ก็เคยพระสันตะปาปาเคยประกาศ ให้บุคคลคนหนึ่งได้เป็น นักบุญนะครับก็คือมักซิมิเลียนกอนเบ เป็นคุณพ่อองค์หนึ่งที่ ได้สร้างวีรกรรมอยู่ในค่ายกักกันของพวก นาซีอยู่ที่ออชวิทซ์นะครับ แล้วก็ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันพอสมควร แต่เนื่องจากท่านเป็นคนที่หนักแน่นจิตใจพร้อมอยู่เสมอ ที่จะอยู่กับพระเป็นเจ้า และอยู่เพื่อคนอื่น ดังนั้นก็ทุกๆปีเนี่ยเจ้าแฟรงค์ ไม่ต้องบอกชื่อเขาเพราะชื่อมันยาวนะครับเขาจะต้องไปเยี่ยมค่ายกักกันที่ออชวิทซ์ แล้วก็จะต้องวางรีดอันหนึ่งไว้อยู่บนหลุมศพ ที่เป็น หลุมศพของคุณพ่อองค์หนึ่งที่มีชื่อว่ามักซิมิเลียนกอนเบ ผู้ซึ่งตายแทนเขา มันก็เกิดขึ้นอย่างที่พี่น้องได้ยินมาหลายครั้งพ่อก็จะเล่าอีกว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ คือนักโทษคนหนึ่งได้ หายตัวไป ไม่รู้มันหนีได้อย่างไรทั้งๆที่เวลาที่พ่อไปดูแล้วโอ้โหรั้วสูงไปหลายเมตร แล้วยังมีหมา ที่ วิ่งไปวิ่งมาถ้าหากว่ามีใครออกไปเนี่ยตายแน่ๆเลย แล้วยังมีทหารที่อยู่บนหออีก หอนี่ถี่เหลือเกินนี่ยังมีการใช้กล้องส่องโน่นส่องนี่โอ้โหดูแล้วนี่มันหนีไม่ได้ แต่วันนั้นเผอิญมันมีนักโทษคนหนึ่งหนีไปจากค่ายนาซีนี่นะครับ วันรุ่งขึ้นก็ หัวหน้าค่ายก็บังคับให้ นักโทษทุกคน ไปยืนตั้งแต่เช้าจดเย็น และในในช่วงที่เช้าจดเย็นนั้นมันมีแดดที่มาและน้ำก็ไม่ให้กินตากแดดทั้งวันคิดดูสิครับ ไฟชำระ ในโลกนี้นรกในโลกนี้จริงๆ ไอ้พวกนี้มันใช้หัวใจ อะไรมามาคิด ต่อคนอื่นก็ไม่ทราบนะครับแต่มันเป็นการที่ การกระทำที่บรรดาสิงสารสัตว์ก็คงจะไม่ทำถึงขนาดนี้ มนุษย์เราซึ่งบอกว่าเป็นผู้วิเศษเป็นผู้ที่มีศักดิ์ศรีสูงส่งเนี่ยกลับเป็นคนที่ เวลาที่กระทำต่อคนอื่นเนี่ยเลวทรามจริงๆฉะนั้นจนถึงเวลาเย็นหกโมงนั้นหลังจากที่หลายคนก็เป็นลมไปแล้วก็หามไป และหลายคนก็ถูกตีด้วยกระดุกกระดิกไม่ได้ พักก็ไม่ได้ต้องยืนอยู่ในนั้นน่ะ เขาก็เลยบอกเอาละ คุณยืนมาทั้งวันตอนนี้เราจะเลือกสิบคน เอามายิงเป้า แทนคนที่หนีไปหนึ่งคน ฉะนั้นไอ้แฟรงก์คนนี้ เขาก็ถูกเรียกชื่อให้ออกมานะครับ แล้วก็ทุกคนก็มองเห็นว่าเขาร้องเสียงหลงเลยพี่น้องดังมากแล้วก็เป็นเสียงร้องที่โอ้โห ไม่มีใครที่จะเลียนแบบได้เลยเพราะว่าออกมาจากใจของเขา ว่าเขากำลังทุกข์ร้อนมากเพราะเขาต้องการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อภรรยาและลูกๆหลายคน พี่น้อง ฉะนั้น ทันทีทันใดนั้นคุณพ่อกอนเบนี่ก็เดินออกไป แล้วก็เขี่ยเขาให้เข้ามาในแถวนะครับ ทำให้ค่ายในวันนั้นน่ะ ก็ถูกมีสิบคนที่ถูกยิง แล้วก็ คนหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือคนที่ ยอมสละชีวิตของตนเองเพื่อเพื่อน ดังนั้นตลอดชีวิตของแฟรงค์เนี่ยก็จะมาทุกปีก็ยังไม่ไม่สะสมหรอกเพราะว่าความตายที่คุณพ่อของนั้น ได้ตายแทนเขาเนี่ย มันหมายถึงชีวิต ถ้าไม่รักจริงคงไม่ออกมา แล้วคุณพ่อองค์นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่พวกเรา ว่าเขาเลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้าจริงๆ พระเยซูเจ้าได้ตายเพื่อเราทุกคน เขาจะเป็นคนผิวไหนไม่สำคัญเกิดในปีไหนไม่สำคัญ จะมีฐานะอย่างไรไม่สำคัญขอแต่ว่าเป็นคนที่พระเป็นเจ้าสร้างมาแล้วนั้นน่ะพระเยซูเจ้าได้ตายเพื่อเขาแล้วจริงๆถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะรู้ว่า บุคคลไหนที่เป็นเพื่อนที่แท้จริงของเราในชีวิต ก็คือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง ขอให้ตัวอย่างของนักบุญมักซิมิเลียนกอนเบนี่นะครับ ได้ช่วยพวกเรา ในการที่จะ ดำรงชีวิตเพื่อคนอื่น เป็นต้นแก่คนที่เรารัก สามีภรรยา ก็ควรจะต้อง มีความเสียสละให้มากที่สุด ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ดีมีสุขหลายครั้งในครอบครัวต่างๆนั้นก็มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้เราได้สละชีวิตเพื่อกันและกัน ดังนี้นอกจากว่าเราจะมีความสุขในการที่จะช่วยเหลือใครคนหนึ่งแล้วเราก็ยังมีรางวัลในสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์